มาทำเล็บสุดแวววาว ลายสัตว์สุดน่ารัก หรือจะเป็นลายลูกไม้ แล้วต่อด้วยหางนางเงือก วันนี้เราจะมาบอกคุณว่าคุณสามารถทำเล็บให้ดูสวยเลิศแบบไม่ซ้ำใครได้ยังไง จะรอช้าอยู่ใยไปดูกันเลย ติดตาม life hack และไอเดียสุดสร้างสรรค์ได้ใหม่ๆที่ Channel Woohoo อย่าลืมดู Channel ใหม่ของเรา กด Subscribe ที่ลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลย ทีนี้เรามาเริ่มจากผ้าลูกไม้สีม่วงกันเลยดีกว่า ตัดผ้าลูกไม้ออกเป็นชิ้นเล็กๆ ตามขนาดของเล็บ นำสีทาเล็บสีใสมา ทาสีลงไปที่เล็บเป็นอันดับแรก ทีนี้วางผ้าลูกไม้ลงไป กดผ้าเข้าไปนิดหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่เคลื่อน แล้วก็เย็บ แล้วก็ทาทับด้วยสีเล็บสีใสอีกทีนึง ทีนี้เราก็ได้สีเล็บแล้วก็ลายเล็บที่ดูทันสมัย แล้วก็ย้อนยุคในเวลาเดียวกัน ดูสิ มันดูสามมิติสุดๆเลย ทีนี้หากใครมีเล็บสีขาว แต่ว่าคุณอาจจะเบื่อเล็กน้อย โดยใช้สีทาเล็บสีชมพู แต่ว่าเราจะต้องใช้พู่กันแหลมๆแบบนี้ แต่พู่กันปลายแหลมที่สีทาเล็บสีชมพู จากนั้นนำมาป้ายไว้บนเล็บสีขาว ป้ายแบบนี้ เราก็จะได้ก้านดอกไม้ วาดลายแบบนี้ง่ายมากๆ หากคุณไม่ใช่เป็น professional ในการทาเล็บคุณก็สามารถทำได้ จากนั้นเราก็จะทาทับด้วยสีทาเล็บสีใส สีทาเล็บสีขาวอาจจะดูธรรมดาไปหน่อย แต่ว่าถ้าเราเพิ่มลายไปอีกนิด มันก็จะดูสวยขึ้น ทีนี้นำสีทาเล็บสองสีนี้มา จากนั้นเราจะตกแต่งด้วยขนนก ตัดขนนกออกเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็นำสีทาเล็บสีนูดแล้วใส่ขนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ขนนกลงไป โดยใช้พู่กัน วาดรูปแบบนี้โดยใช้สีชมพู วาดตา แล้วก็หางด้วยสีเล็บสีเข้ม จากนั้นเราจะติดปีกให้กับนกฟลามิงโก ทำแบบเดียวกันให้ครบทุกนิ้ว ดูสิ แบบนี้เข้ากับ summer สุดๆ ใครอยากจะไปทะเลแล้วเจอนกฟลามิงโก อย่าลืมทาเล็บแบบนี้ไปด้วยนะ ต่อไปเราจะใช้หลอดแล้วก็ดินปั้น จากนั้นใส่ดินปั้นเข้าไป นำกรรไกรตัดหลอดดูดเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ จากนั้นทาสีเล็บสีใส เราจะใช้แหนบในการติดนะ ตอนนี้เราก็จะได้ฐานของเลโก้แล้ว ทาเล็บบางอันเป็นสีชมพู จากนั้นทาที่เหลือเป็นสีฟ้า ดูออกหรือเปล่าว่ามันคืออะไร ก็เลโก้ยังไงล่ะ หากใครชื่นชอบเลโก้ลองไปทำเล็บสีนี้ดูนะ ต่อไปเราจะทำอะไรดีนะ งั้นเรามาเตรียมของกันเลยดีกว่า นำสีทาเล็บมา แล้วก็ผ้าตะข่าย จากนั้นจุดสีทาเล็บลงไป แล้วก็ทำผ้าตะข่ายเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นใช้พู่กันโฟมจุ่มสีลงไป ทีนี้ค่อยๆนำพู่กันโฟมมาแตะที่เล็บให้เป็นแบบนี้เลย ค่อยๆนำตะข่ายออกอย่างช้าๆ ดูไปดูมาแล้วก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ ไม่ว่าคุณจะเล็บยาวหรือเล็บสั้นคุณก็สามารถทำลายนี้ได้ หากคุณไม่ชอบสีนี้คุณสามารถผสมสีอย่างอื่นได้ และลายเล็บสีแบบนี้เหมาะกับสาวไทยสุดๆเลย หากคุณเบื่อสีเล็บตอนนี้ มาเลย เอาสีทาเล็บหลายๆสีมา เราจะมาทาเล็บแบบมีสไตล์กัน คุณจะต้องมีแก้วน้ำ หยดสีเล็บลงไปในแก้วน้ำ เมื่อสีเล็บหยดลงไปในน้ำก็จะกลายเป็นแบบนี้ จากนั้นจุ่มเล็บลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นช่วย หน้าตาของผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบนี้เลย ตอนนี้ก็หยดสีฟ้าลงไปในแก้ว ทำแบบนี้บนเล็บมือเหมือนกันทั้งหมด คุณสามารถเปลี่ยนสไตล์บนเล็บอื่นๆได้ด้วยนะ แค่นี้เราก็มีเล็บที่ต่างสีกัน แล้วก็มีลายที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย แบบนี้เหมาะกับคนขี้เบื่อ แล้วก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำนะ คุณชอบ Little Mermaid หรือเปล่า หากใช่ มาเลย เราจะทำหางนางเงือกกัน เทรนด์นี้กำลังมาแรง ตอนแรกเราจะต้องใช้ เล็บปลอม แผ่นกระดาษฟอยล์ ผงกลิตเตอร์ผสมกับเจลแบบนี้ ใช้แปรงวาดหางของปลาลงไปที่กระดาษ จากนั้นก็โรยกลิตเตอร์ขนาดใหญ่ลงไป จากนั้นเมื่อแห้งเสร็จแล้ว เราก็เอาออกมา ดูสิ เราได้หางนางเงือกแล้วนะ ทีนี้เราจะมาติดไว้บนเล็บเลย แล้วก็ทาสีเล็บสีใสลงไป ทีนี้มาต่อกันที่เล็บต่อไป เราจะใช้สีชมพู ใช้พู่กันปลายแหลม แบบนี้เหมาะกับไปเที่ยวทะเลสุดๆ คุณอาจจะได้เจอนางเงือกตัวจริงก็ได้นะ คุณต้องชอบไอเดียนี้แน่ๆเลย นำกลิตเตอร์หลายๆสีมา เราจะทาสีเล็บสีใส จากนั้นเราจะโรยด้วยกลิตเตอร์สีอ่อนก่อน เทผงกลิตเตอร์สีส้มลงไปที่เล็บ แล้วต่อไปเราก็จะใส่สีม่วง ทีนี้เราจะปัดส่วนเกินออกด้วยพู่กัน แล้วเราก็จะทำเล็บนิ้วต่อไป เพื่อให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้น คุณสามารถสลับสีไปมาได้ จากอ่อนไปเข้มเหมือนเดิม แต่ว่าหลายเฉดสี เราก็จะได้สีสวยแบบนี้เลย เพื่อไม่ให้กลิตเตอร์หลุด เราจะใช้น้ำยาทาเล็บสีใสเคลือบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับไอเดียอันต่อไปเราจะใช้โซ่พวงกุญแจ แล้วก็ผมปลอมหลากสี ทีนี้เราจะทาน้ำยาทาเล็บสีใส แล้วก็ติดโซ่ลงไป ทีนี้เราก็จะใส่น้ำยาทาเล็บเคลือบลงไปอีก แล้วก็ติดโซ่อีกปลายหนึ่งไว้ที่อีกนิ้ว และทีนี้เราจะติดผมปลอมลงไป จากนั้นเราก็จะติดหนวดที่ทำจากกากเพชรลงไปเลย เป็นยังไงล่ะ คุณชอบไอเดียนี้มา ต่อไปเราจะใช้กระดาษกากเพชร แล้วก็น้ำยาทาเล็บ ใช้ปากกาที่มีหัวกลมแบบนี้ ทาเล็บให้เป็นสีม่วง จากนั้นก็ทาสีฟ้าเขียวลงไป แล้วก็ใช้ตูดปากกาหัวกลมจิ้มลงไป แล้วก็มาเพ้นต่อบนเล็บ เราจะจุด3จุด แล้วก็ติดตา แล้วก็วาดปากด้วยสีแดง ดูสิ monster น้อยอยู่บนเล็บของคุณแล้ว คุณสามารถตกแต่งให้มันมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันได้ <laughs> แค่ดูเราก็อารมณ์ดีแล้ว ทำอะไรดีนะเราจะนำจุกฝาไวน์มา จากนั้นตัดโดยใช้มีดคัตเตอร์ แล้วเราก็จะตัดให้เป็นรูปทรงของนิ้วด้วยกรรไกร ทีนี้ตัดให้ครบ10 นิ้วเลยนะ ทีนี้ก็ติดให้ครบทุกนิ้วแบบนี้ ใช้สีทาเล็บสีใสแทนกาว ตัดกระดาษสีเป็นชิ้นเล็กๆ ทีนี้ใส่กระดาษลงไปที่เล็บได้เลย จากนั้นก็ปักหมุดอันเล็กๆลงไป ว้าว ตอนนี้เล็บของเราก็กลายเป็นบอร์ดเตือนความจำแล้ว แบบนี้เจ๋งสุดๆ คุณสามารถทำเล็บนี้ไว้ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆใน Instagram ได้นะ รับรองว่าจะต้องมีคนกดไลค์เยอะอย่างแน่นอน สำหรับไอเดียนี้คุณจะต้องมีสีเล็บแล้วก็แปรงฟัน ทาสีเล็บสีส้มแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็จะหยดสีต่างๆลงบนกระดาษ ทีนี้เราก็จะจุ่มแปรงสีฟัน แล้วก็ระบายลงไปที่เล็บ ทีนี้เราจะจุดไปเรื่อยๆ คุณสามารถแต่งเป็นอันเล็กๆ หรืออันใหญ่ก็ได้ นี่จะทำให้เล็บของคุณดูน่าดึงดูดมากขึ้น แล้วเราก็จะผสมสีต่างๆ ดูสิ เหมือนงานวาดแบบ abstract สุดๆ ไปเลย <laughs> แบบนี้คุณจะไม่เบื่อกับเล็บที่หลากสีแบบนี้ มาต่อกันเลยดีกว่า เราจะหยดสีทาเล็บลงบนกระดาษมัน เราจะใช้สองสี สีเข้มแล้วก็สีอ่อน แล้วเราจะใช้สีชมพูเพื่อตัด ตอนนี้เราทำเหมือนแสงเหนือเลยล่ะ ใส่สีที่พู่กัน จากนั้นก็ทาลงบนเล็บได้เลย ทีนี้เราก็ทาลงไปบนเล็บได้เลย เพื่อให้เล็บออกมาดูดีคุณจะต้องทาทับหลายๆชั้นแบบนี้ จากนั้นก็ตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เล็บของเรากำลังลอยอยู่บนอวกาศ ใครจะไปเชื่อว่าเล็บของเราน่ะอยู่นอกอวกาศกับดวงดาวซะแล้ว สวยเลิศแบบนี้สิคุณต้องลอง เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะทำเล็บที่ดูแปลกตาขึ้นไปอีก ทาสีทาเล็บสีขาว จากนั้นก็ใส่สีดำหรือว่าสีน้ำตาล ขณะที่เรารอสีเล็บแห้ง นำไม้จิ้มฟันมาวาดแบบนี้ เพื่อไม่ให้เล็บของคุณดูน่าเบื่อ เราจะไม่ทำลายทั้งหมด เราจะทำแค่2 นิ้วใน1มือ จากนั้นเล็บที่เหลือเราจะทาด้วยสีขาวหรือว่าสีเข้ม ว้าว แบบนี้เหมาะกับคุณบอสที่ต้องการเล็บไปทำงาน เล็บนี้จะทำให้ลูกน้องของคุณเคารพคุณสุดๆไปเลย ต่อไปให้คุณนำสีเล็บสองสีนี้มาทาสีเทาเข้มลงไปที่เล็บแบบนี้เลยนำฝาปากกาแล้วก็โฟมยางมาใส่โฟมเข้าไปในฝาปากกาทาสีเล็บสีขาวลงไปที่โฟมได้เลยแต้มลงไปจากนั้นก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกนิ้ว ทำไปเรื่อยๆจนหมดนิ้วการทาเล็บสไตล์เนี้ยสำหรับคนที่รีบไม่ค่อยมีเวลาแถมยังอยากได้อะไรเจ๋งๆแบบ art ๆเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้ายังไงล่ะ และต่อไปเราจะมาทำอะไรหรอ งั้นต้องขอให้คุณเทปช่วยแล้วล่ะ ทำเทปกาวแบบนี้ จากนั้นก็วาดแบบนี้เลย แล้วตัดเป็นลาย แล้วก็ติดไว้บนเล็บ ทีนี้ทาเล็บเลย พอเล็บแห้งแล้ว เราก็จะเอาออก ตอนนี้เราก็ได้ลวดลายที่ไม่ซ้ำใครแล้ว เพื่อให้เล็บคงทนและก็ดูสวยขึ้น เราจะจุ่มลงไปในน้ำร้อน จากนั้นก็น้ำเย็น ลายทาเล็บแบบใหม่สำหรับคนที่ชอบอะไรง่ายๆ ดูสิ ดูสดใสมากๆเลย คุณชอบไอเดียการทาเล็บสุดเจ๋งของเราไหม อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าคุณชอบเพ้นท์เล็บเหมือนกันหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียทาเล็บสุดเจ๋งแบบนี้จาก Troom Troom Select